แล้วคุณก็นึกเสียดายเวลา ถ้าคุณเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่คำที่อันตรายที่สุดเลยก็คือคำว่าเสียดาย ยกตัวอย่างเช่น คุณเสียดายเวลาที่คุณใช้เวลาไปเรียนในสิ่งที่คุณไม่ชอบ สี่ห้า ปีที่ไปเรียนมาแล้วไม่ได้ใช้ คนชอบคิดแบบนี้ เออ ไหนๆก็เรียนมาแล้ว ก็ใช้ประโยชน์มันหน่อยละกัน ทั้งๆที่มันใช้ไม่ได้ มันอาจจะเป็นองค์ความรู้ที่มันใช้ไม่ได้ และตัวเองก็ไม่ได้ชอบแล้วด้วย บางทีคุณน่าจะจำได้นะว่าขณะที่ตัวเองเรียนก็ยังคิดอยู่ว่า เออ เรียนมาเนี่ยจบออกไปจะไปใช้อะไรได้บ้างวะ ก็ยังงงๆอยู่กับตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็นึกเสียดายเวลาที่ไปเรียนมา หรือบางคนอาจจะไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องความรัก ไปรักผิดคน หรือบางคนไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ หนึ่งปี สองปี สามปี ไปเสียเวลากับงานบริษัทหรือองค์กรที่ตอนแรกรู้สึกว่าน่าจะใช่สำหรับตัวเอง แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่ แล้วคุณก็นึกเสียดายเวลา ให้คุณจำไว้นะคะว่าคุณอย่าไปเสียดายเด็ดขาด จริงๆแล้วให้นับมันเป็นข้อดีด้วยซ้ำ นับว่าอ๋อโอเคนะ มันไม่ได้เป็นการเสียเวลานะ มันไม่ได้เป็นการน่าเสียดายเลย แต่มันเป็นการที่ฉันได้ไปเรียนรู้มาว่า ฉันไม่ได้ชอบแบบนี้ หรืออันนี้มันไม่ใช่ วิธีนี้มันไม่ใช่ คนคนนี้มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนทิศทาง อย่าคิดว่าเป็นการเสีย แต่ให้คิดว่าเป็นการได้ ได้อะไร ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีคำว่าเสียดายเลย เพราะคุณได้ประสบการณ์ คุณได้มุมมองอะไรใหม่ๆ คุณไม่รู้หรอกว่าถ้าคุณไม่มีสิ่งนั้น ไม่มีประสบการณ์แบบนั้น คุณอาจจะไม่มีมุมมองแบบนี้เลยก็ได้ ดังนั้นคุณต้องไปประสบพบเจอด้วยตัวเอง คุณถึงจะรู้ว่าคุณชอบ ไม่ชอบ ใช่หรือไม่ใช่สำหรับอะไร คุณจะไม่มีมุมมองแบบนี้เด็ดขาด คุณก็จะคิดไปเองว่า เออ แบบนั้นมันต้องใช่สำหรับฉันแน่ๆ แบบนี้มันต้องใช่สำหรับฉันแน่ๆ ซึ่งคุณคิดไปเอง คุณไม่เคยไปมีประสบการณ์แบบนั้น เพราะฉะนั้นให้คุณเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยน mindset ของตัวเอง คุณแค่เบนเข็มทิศของตัวเอง ไปในทางที่ถูกต้อง ไปในทางที่ใช่สำหรับคุณในตอนนี้ ก็เหมือนกับเอดิสันที่เขาผลิตหลอดไฟแล้วล้มเหลวหลายๆครั้ง เขาคิดว่าวิธีที่หนึ่ง เออ มันน่าจะใช่นะ สรุปแล้วมันก็ไม่ใช่ หลักคิดที่สำคัญของเอดิสันก็คือ เขาไม่เคยเสียดายเวลาที่เขาทุ่มเทไปกับวิธีที่มันไม่ใช่ ก็เหมือนกับคุณ อย่าไปเสียดายเวลาที่คุณผ่านมา ไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ ให้คุณคิดเสียใหม่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยลงมือทำ ที่คุณไปประสบพบเจอด้วยตัวเอง อาจจะเป็นผู้คนที่คุณไว้วางใจ คนรัก การงาน การเรียน นั่นคือประสบการณ์ที่มีค่ามากที่สุด ที่คุณได้ไปทำ ได้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง